ねえ、お兄さん。あたし、実はこういう経験全然なくて。できるだけ優しくしてほしいんだけど。じゃ、またねー、お兄さん。
สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้เรามาอยู่เกมที่มีชื่อว่า Paid Dating Fantasy นั่นเองนะครับผมก็คือเป็นเกมที่ท่านผู้ชมเห็นปกก็น่าจะน่าจะเข้าใจกันพอสมควรแล้วนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นเกมเกี่ยวกับประมาณว่าใช้เงินในการเปย์สาวๆนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้ก็เป็นออกแนวมานั่นเองนะครับใช้เงินในการเปย์สาวๆแล้วก็ให้สาวๆมามีอะไรกับเรานั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเป็นมันก็เหมือนเป็นเอ่อร้านขายบริการทั่วไปนั่นเองใช่ไหมฮะแต่ว่าอันนี้มันจะไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นนั่นเองนะครับอันนี้จะมีด้านของพลังเวทแล้วก็เอ่อเวทมนต์บางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมีอะไรกับเธอคนนั้นได้ตลอดไปนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้ก็เป็นค่ายเกมที่ผลิตออกมาเยอะมากแล้วนั่นเองสำหรับเกมค่ายนี้นั่นเองนะครับก็เกมนี้เป็นเกมที่เล่นได้ทั้งบน เอ พี เค แล้วก็บนเอ่อคอมเลยนั่นเองครับผมเป็นไฟล์ เอ พี เค เลยคือติดตั้งเล่นได้เลยนั่นเองนะครับไม่ต้องใช้จอยเพย์เลยนั่นเองนะฮะก็คือใครสนใจต้องเล่นเดี๋ยวตัวที่ Twitter ไม่ก็ที่ Discord ได้เลยนั่นเองครับเกมที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหกนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะนั่นเองนะครับมีขนาดไฟล์ประมาณเกือบสองกิกเลยนั่นเองนะครับก็จะได้เคลียร์พื้นที่พอขนาดตัวเกมด้วยนั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องแล้วก็รายละเอียดของตัวเกมกันแล้วกันนั่นเองนะครับว่าเป็นประมาณไหนในการนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนั่นเองนะฮะ แล้วก็ตัวเกมนี้เป็นเกมที่เป็นซับภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับผมก็ใครที่เก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วเนี่ยก็แนะนำให้ลองค่อยๆเล่นดูค่อยๆอ่านดูแล้วกันนั่นเองนะเพราะตัวเกมมันเล่นค่อนข้างที่จะเอ่อพูดคุยสนุกดีนั่นเองนะฮะระหว่างนางฟ้ากับตัวละครเรานั่นเองนะครับเล่นมุกตกส่งมุกกันไปมาเลยก็ดูตลกดีนั่นเองนะครับผมอย่างที่เธอบอกว่าการที่จะเปย์สาวๆเนี่ยต้องเสียทุก ห้าหมื่น โกเลยนะนายจะไปหาเงินมาจากไหนอะไรอย่างนี้นั่นเองครับเพราะนายต้องหาเงินเพื่อมาหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องในการกินนะซึ่งไม่ใช่กินของทั่วไปหรอกแต่เป็นการกินสาวๆนะอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับซึ่งนางก็ตบมุกส่งมุกอะไรอย่างนี้ด้วยเองครับเป็นสาวที่ค่อนข้างที่จะน่ารักดีนั่นเองนะครับใครที่เก่งภาษาอังกฤษแล้วลองแปลดูเนี่ยก็จะได้อรรถรสในการเล่นเกมนี้มากเลยนี่เองนะครับและแถมตัวเกมมี การพากย์เสียงภาษาญี่ปุ่นด้วยนั่นเองนะครับก็มีอรรถรสแล้วก็บรรยากาศในเกมที่ค่อนข้างที่สนุกมากเลยในการเล่นเกมนี้นั่นเองนะครับผมก็ใครที่รับภาษาอังกฤษได้หรือพอแปลออกเนี่ยก็จะทำให้ลองเล่นดูนั่นเองนะครับหรือถ้าใครไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยเนี่ยก็สามารถใช้แอปแปลภาษาตารางคอธิบายคลิปได้เลยนั่นเองนะครับเป็นแอปแปลภาษาของมือถือเนาะนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นตัวเกมนี้นั่นเองนะครับผมถ้ามีเวอร์ชันภาษาไทยออกมาแล้วหรือยังไงหรือมีคนแปลเนี่ยเดี๋ยวผมจะ มาอัปเดตแล้วก็มาแบ่งปันแจ้งข่าวสารอีกทีหนึ่งแล้วกันนั่นเองนะฮะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็ลองเล่นดูเกมนี้ดูเนาะแม้ใครจะไม่เก่งภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้ก็ลองกดกดดูได้นั่นเองนะด้านของ Animation และ gameplay ตอนที่เรามีอะไรกับเธอพวกเธอเนี่ยมันเป็นด้านของ gameplay ที่เป็น auto click หรือว่าสามารถจิ้มได้ทุกอย่างอิสระเลยนั่นเองนะครับสามารถกดถอดกระดุมทีละชิ้นทีละชิ้นหรือว่าเล่นส่วนต่างๆของร่างกายได้ทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับมันเป็นการจิ้มแบบเอ่อจิ้มกดๆในการที่จะทำอะไรต่างๆกับสาวๆนั่นเองนะครับผมด้านของ gameplay เนี่ยก็ค่อนข้างที่น่าสนใจพอสมควรเลยนั่นเองนะฮะและตอนที่เรามีอะไรกับพวกเธอเนี่ยก็มีเสียงครวญครางในนี้ด้วยเป็นภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะบอกเลยเกมนี้ไม่ไม่น่าจะผิดหวังสำหรับเพื่อนเราทุกคนเลยนั่นเองนะฮะเล่นอย่างสนุกแน่นอนสำหรับเกมนี้เต็มที่เลยฮะ ตัวเกมนะครับเราจะได้รับบทเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งนั่นเองนะครับที่กำลังมาตามจีบสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าซาชานั่นเองนะครับเป็นเอลที่ทำงานอยู่ที่บาร์แห่งนี้นั่นเองนะครับเรารู้สึกตกหลุมรักเธอแล้วก็ชอบเธอมากเลยนั่นเองนะครับวันนี้เราตัดสินใจที่จะเอ่อพาเธอเนี่ยไปเดทด้วยกันนั่นเองนะแต่ว่าเดินเดินเธอเนี่ยปฏิเสธเข้าให้แบบเธอไม่ว่างไปไม่สะดวกไปอย่างนี้เราก็เลยแห้วมากนั่นเองนะมันโดนหักอกมานั่นเองนะครับระหว่างที่เดินออกมาจากร้านนั่นเองนะครับแล้วก็บังเอิญเจอกับ เอลฟ์ตัวหนึ่งนั่นเองเหมือนเป็นผีผีเสื้อหรือเป็น
ハロー、迷える冒険者さん。
fairy ตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ
はじめまして、僕は愛の妖精セラビー。君は愛の妖精である僕に主として選ばれました。おめでとうございます。早速だけど、幸運な君に素敵なプレゼントをあげる。ぜひ受け取ってほしいな。
เซราวีนั่นเองนะครับผมเธอเป็น fairy แห่งความรักนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอเนี่ยก็มานำเสนอแล้วก็มาให้เราเนี่ยเป็น master ของเธอนั่นเองนะครับเป็นคนที่เป็น master ต่อไปของเธอนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอก็ให้เราเนี่ยทำเอ่อเซ็นสัญญากับเธอและเธอก็จะให้พลังงานพิเศษกับเรามานั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นพลังงานเกี่ยวกับความรักนั่นเองนะครับเธอเป็น fairy แห่งความรักนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งเราก็ได้ตกลงทำสัญญากับเธอไปนั่นเองนะครับซึ่งตอนแรกเราก็ลังเลแล้วก็งงอยู่เหมือนกันว่าเธอเป็นใครอะไรยังไงนั่นเองนะครับอยู่ก็มายื่นข้อเสนออะไรแบบนี้ให้นั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็นั่นแหละครับเราก็เอออตามไปแล้วกันเนาะประมาณนั้นเองนะครับซึ่งเราก็ไม่ค่อยเชื่อเธอหรอกเนาะจนเธอเนี่ยเออเหมือนเซราวีจะบอกประมาณว่าเหตุผลที่ซาชาเนี่ยปฏิเสธเราเพราะอะไรนั่นเองนะครับเธอก็เล่าให้ว่าซาชาเนี่ยเป็นคนที่เออมีฐานะที่ไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับผมแล้วก็แม่ของเธอเนี่ยป่วยอยู่นั่นเองนะครับเธอก็มีแค่แม่เลี้ยงคนเดียวเนาะเป็นที่เคยคอยดูแลเธออยู่นั่นเองนะครับซึ่งแม่เลี้ยงของเธอเนี่ยป่วยกระทันหันไม่สามารถเอ่อมาดูแลเธอได้เธอต้องทำการหาเงินแล้วก็มาส่งแม่เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ค่าเลี้ยงชีพต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งเธอก็มีพี่น้องมีอะไรอยู่ด้วยนั่นเองนะครับเธอก็ต้องหาเงินเป็นสองเท่านั่นเองนะครับหาเงินมาจ่ายค่ายาของแม่นั่นเองนะครับแล้วก็ค่าอาหารการกินแล้วก็จ่ายพวกอาหารแบบของพวกน้องๆพี่ๆน้องๆด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอก็รับงานหลายอย่างนั่นเองนะทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถมาเดทกับเราได้หรือเธอก็ไม่มีเวลามาคิดเรื่องของผู้ชายด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าเธอก็แค่จะทำงานส่ง เออครอบครัวของเธอเนี่ยก็ยากลำบากมากพอแล้วนั่นเองนะครับผมพอพระเอกเรารู้อย่างไรเนี่ยก็เลยเข้าใจนั่นเองนะครับผมเลยทำให้รู้ว่าเออซาลาบี้เนี่ยก็มีเออเป็นเวทมนต์หรือว่าเป็น fairy พิเศษนั่นเองนะครับผมเราเลยที่จะรับพลังของเธอมานั่นเองนะครับซึ่งเราก็ตกรักเออชาชานั่นเองนะครับสิ่งเดียวที่เราสามารถทำให้เธอเนี่ยกลับมารักเราได้คือต้องเออทำปฏิสัญญากับซาลาบี้นั่นเองนะครับผมเพื่อเป็น fairy แห่งความรักนั่นเองนะครับ
マスターを対象に発動。魔道具、愛情のスキルメダリオンよ。我らが創造主、錬金術師、パラケルススの命、今こそ果たす時。僕のマスターに愛を叶えるスキルを与えたまえ。やったか。じゃなくって、マスター大丈夫？生きてる？
เมื่อเราเริ่มปฏิสัญญากับเธอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ภาพพลังของความรักมานั่นเองครับจนกระทั่งซาลาวี่ก็อึ้งเหมือนกันกับพลังที่เราได้มานั่นเองครับพลังที่เราได้มาเนี่ยเป็นพลังที่ค่อนข้างที่จะแปลกปกติแล้วถ้าเธอให้พลังหรือทำสัญญากับใครเนี่ยจะมีเรื่องของความรักการจีบกันหรือว่าค่าความรักหรือว่าแบบว่าเออ ยังไงดีแบบค่าสถานะหรือมีแบบมีเสน่หามากขึ้นหรือไม่ก็มีความรักมากขึ้นหรือไม่ก็เออมีเสน่ห์แบบว่ายังไงดีดึงดูดมากขึ้นหรือไม่ก็สามารถมองเห็นความในใจของอีกฝ่ายได้หรือไม่ก็มองทะลุเออความคิดของอีกฝ่ายอะไรอย่างนี้นั่นเองครับแต่ว่าตัวละครเหล่านี้มันฉีกจากทุกกฎเกณฑ์ที่เธอเคยอยู่มาเองเธอจะบอกเลยนะว่าเธอเนี่ยทำงานนี้มากว่าห้าร้อยปีแล้วไม่เคยมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นเลยนั่นเองนะครับเธอก็ขยี้ตาดูแล้วบอกให้เปิดปิดสถานะเรื่อยดูซิว่ามันมันบั๊กหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้นี่ครับเพราะสถานที่เราได้เนี่ย พลังที่เราได้นั้นนั่นเองนะครับมันก็คือ ใช้เงินเปย์สาวๆแล้วสาวๆพวกนั้นจะสามารถมามีอะไรกับเราได้โดยที่มีอะไรกับเราไปตลอดทั้งชีวิตเลยนั่นเองนะฮะ ใช่ฮะคือใช้เงินเปย์แล้วเธอก็จะมาร่วมนอนกับเราตลอดทั้งชีวิตเลยนั่นเองนะครับก็คือเปย์ปุ๊บก็อยู่กับเราตลอดไปเลยนั่นเองนะครับไม่วันหักหลังไม่วันนอกใจด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นพลังที่แบบว่า what the hell มากนั่นเองนะฮะใช้เงินในการแก้ปัญหาปกติถ้าเป็นเอ่อการบริการทั่วไปคือจ่ายเงินแล้วก็มีอะไรกันเสร็จในคืนนั้นแล้วก็จบไปครับแยกย้ายแต่อันนี้คือเปย์ปุ๊บอยู่ด้วยกันกับเราตลอดไปเลยเองเหมือนเปย์ปุ๊บแล้วก็เป็นแฟนกับเราตลอดชั่วอายุเลยนั่นเองครับผมประมาณนั้นเลยนั่นเองนะฮะนี่คือสิ่งที่ทำให้เซราวีรู้สึกอึ้งกับพลังที่เราได้มานั่นเองนะครับผม ซึ่งกฎการใช้พลังงานนี้ก็คือเราต้องถ่ายรูปเธอผ่านสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นั่นเองนะครับผมให้กดรูปถ่ายเธอปุ๊บเนี่ยแชร์ไปปุ๊บเนี่ยแล้วมันก็จะเธอโชว์เหมือนว่าโชว์เป็นรูปเงินบอกนะด้านขวาบนนั่นเองนะว่าเธอต้องการเงินประมาณเท่าไหร่ซึ่งเออชาชาเนี่ยต้องการเงินประมาณห้าร้อย ห้าหมื่นดิเออห้าหมื่นโกนั่นเองนะครับซึ่งเราก็ไปหาเธอที่ร้านแล้วก็ถ่ายแชะนั่นเองนะครับผมบังเอิญเจอกับเธอขึ้นมาก็เลยถ่ายแชะไปนั่นเองนะครับผมทำให้เรารู้ว่าเธอต้องการเงิน ห้าหมื่นโกนั่นเองครับเราก็ทำการเอาเงินเนี่ยปาใส่เธอไปนั่นเองนะครับผม
え、何？私の写真撮ってる？ちょ、やめてほしいんですけど。普通に恥ずいし、バイト終わりで疲れてて。
すると、画面に必要な金額が表示されるので、それを女の子に支払う。
え、あ？何急に。お金？ひ。
この手順を踏むことで、必ず性行為をすることができる。
แล้วเธอก็แบบเอ๊ะทำไมดูอยู่ก็โยนเงินให้ฉันล่ะปกติแล้วถ้าเป็นเธอปกตินะครับเธอก็จะปฏิเสธหรือไม่ก็อาจจะรับเงินไว้เฉยๆนั่นเองนะครับแต่ว่าด้านของมีพลังงานของเราเนาะเป็นพลังงานความรักนั่นเองนะทำให้เธอเนี่ยเออยอมที่จะมามีอะไรกับเรานั่นเองนะครับซึ่งเราก็พูดไปว่าได้โปรดชาชามามีอะไรกับผมเถอะนะอะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับซึ่งเธอก็รู้สึกลังเลสักพักหนึ่งพลังงานของโทรศัพท์มันก็ทำงานนั่นเองนะทำให้เธอเนี่ยรู้สึกเออโอเคทำด้วยก็ได้นั่นเองนะแต่ว่าก็นี่ก็เป็นครั้งแรกของฉันนะฉันไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนนั่นเองนะครับเราก็เลยพาเธอไปที่โรงเตี๊ยมนั่นเองนะครับผม
うん、うん、うん、うん。いいよ。セックスっていうか。
เพิ่งซึ่งในหน้าตัวเกมนะครับตัวของเอ่อซาลวี่ก็จะบอกนะครับว่าให้เราไปกดไปที่ด้านซ้ายบนในการที่จะเปย์เงินเพื่อเดทกับพวกสาวๆนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ก็ทำได้แค่ด้านเดียวคือด้านของ normal เป็นแบบปกตินั่นเองนะครับผมก็ใช้เงินเปย์ไปแล้วก็เข้ามาที่โรงเตี๊ยมกับเธอนั่นเองนะครับซึ่งซาชาก็จะบอกนะครับว่าเธอเนี่ยไม่เคยทำเรื่องอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยก็กรุณาอ่อนโยนกับเธอด้วยนะประมาณนั้นเองนะครับจากนั้นก็เริ่มมีอะไรกับเธอเลยนั่นเองนะครับผม
ねえ、お兄さん。あたし、実はこういう経験全然なくて。できるだけ優しくしてほしいんだけど。
ตัวนี้ขอแยกข้ามไปในกันนะครับผมให้ดูไม่ได้นะ
あのさ、本当にいいの？お兄さん。こんな気持ちよくしてくれて、ごまんゴールドもくれて。あ。ねえ、そっちが良かったらでいいんだけどさ。
今度またしてみない？その、え、う、うん。バイトが空いてる時ならいつでも呼んでくれていいからね。
และหลังจากที่เรามีอะไรกับชาชาเสร็จแล้วเนี่ยเธอก็จะบอกเราเนี่ยว่าเออจริงแล้วเราก็สามารถมีอะไรอย่างนี้ด้วยกันอีกกันได้นะถ้าเธอถ้าคุณมีเงินถึง ห้าหมื่น โกน่ะฉันยินดีที่จะทำกับคุณได้เสมอเลยนะครับเป็นแค่คุณเท่านั้นนะอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับก็เราสามารถกลับมาหาเธอได้เสมอนั่นเองนะถ้าเราแบบว่าต้องการจะมีอะไรกับเธอเพิ่มนั่นเองนะครับผม ซึ่งซาลาบี้ก็เคยบอกเราด้วยนั่นเองนะครับว่าหากว่าเออเราจะหาเงินจากไหนตั้ง ห้าหมื่น โกทุกๆรอบที่เราจะมีอะไรกับเธอนั่นเองนะครับแต่เขาก็บอกมันว่าถ้าเราจะมีอะไรกับเธอเนี่ยถ้าเราสร้างปฏิความสัมพันธ์กับเธอมากๆหรือว่าทำให้เธอเนี่ยรักเรามากๆเนี่ยเอ่อค่าการใช้จ่ายกับเธอเนี่ยก็จะลดลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมถ้าเราแบบว่าสนิทกับเธอมากๆหรือเธอเริ่มรักเรามากขึ้นเนี่ยค่าใช้จ่ายก็จะเริ่มน้อยลงไปนั่นเองนะฮะซึ่งเราต้องไปทำงานเพื่อหาเงินนั่นเองนะครับก็ต้องกดไปที่กิฟต์นั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นการหางานทำนั่นเองนะฮะ ซึ่งในเรื่องของตรงตรงนี้นะครับก็จะเป็นการแบบว่าเออเป็นเรื่องเนาะตรงนี้ไม่ได้มีอะไรมากนั่นเองนะครับเราก็มาบังเอิญเจอชาชาแล้วก็เข้าไปที่ร้านบาร์ของเธอนั่นเองนะครับระหว่างที่เราคุยกันไปเรื่อยๆเนี่ยก็เจอกับโคโคมินั่นเองนะครับโคโคมินี่ก็คือเป็นเหมือนจะเป็นสาวหรือหน่วยงานของรัฐบาลหรือว่าหน่วยโจรสลัดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมว่าจำไม่ค่อยได้นั่นเองนะครับเพราะตรงนี้ก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดมากนั่นเองนะครับแต่เราก็บังเอิญประมาณว่าเออเดี๋ยวก็เจอสาวคนใหม่แล้วเราก็เล่นกับเธอสักหน่อยในการก็ทำการถ่ายรูปกับเธอไปนั่นเองแชะแล้วก็เปย์เงินปาเงินใส่เธอไปอีก แปดหมื่น โกนั่นเองนะครับผม
なんだ、と、取られた？何のつもりだ。なんだ、今度は札束？貴様、このココミネロを低く見るなよ。私は賄賂なんて受け取らな。
แล้วเราก็มีกับเธอในร้านเลยนั่นเองครับซึ่งชาชาก็อยู่ด้วยชาชาเลยก็ถือมือถือให้เรานั่นเองเลยครับผมแล้วก็ นั่นแหละครับเราก็มีอะไรกับโคโคมิต่อหน้าชาชาซึ่งชาชาก็ไม่ได้ว่าอะไรนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเธอก็นั่นแหละครับเธอตกเป็นทาสของเราแล้วนั่นเองนะครับเธอก็เลยไม่ได้ว่าอะไรซึ่งโคโคมิก็โดนเราเลงระยำเละเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งพอมีอะไรกับโคโคมิเสร็จนะครับเธอก็ร้องไห้แล้วก็หนีไปนั่นเองซึ่งชาชาก็เห็นเราอย่างนั้นเนี่ยชาชาก็รู้สึกว่าอยากจะมีอะไรกับเราเหมือนกันนะรู้สึกน้อยใจนิดนึงอะไรอย่างนี้นะฮะแต่เธอก็บอกประมาณว่าครั้งหน้าก็อย่าลืมแวะมาหาฉันบ้างนะอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมก็เป็นเรื่องเลิฟที่ดีนั่นเองนะเพราะเธอก็เป็นสาวสายบริสุทธิ์นั่นเองนะครับ
じゃ、またねー、お兄さん。
แล้วก็มีสาวอีกคนหนึ่งนี่เป็นสาวคนที่สามนะซึ่งตรงนี้ยังไม่เปิดเผยในเรื่องออกมานั่นเองนะครับก็คือผมยังเล่นไปไม่ถึงเนาะเป็นสาวที่ชื่อว่าเลเวียนั่นเองนะครับเป็นมังกรแห่งความชั่วร้ายนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ปลดล็อกนั่นเองนะครับต้องเล่นเรื่องไปเรื่อยๆแล้วจะปลดล็อกตัวละครนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าการทำอะไรต่างๆ หรือว่าการที่จะมีเอ่อการกระทำอะไรต่างๆกับสาวๆเนี่ยก็ต้องใช้เงินเปย์สาวๆไปเรื่อยๆนั่นเองเพื่อปลดล็อกท่าใหม่แล้วก็ปลดล็อกที่ใหม่หรือว่าการมีอะไรกันมากขึ้นเนี่ยมากกว่าเดิมเนี่ยก็ต้องปลดล็อกใช้เงินปลดล็อกไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมเรื่องราวของตัวเกมก็เป็นประมาณนี้คร่าวๆนั่นเองนะครับก็คือเป็นการใช้เงินเปย์สาวๆในการมีอะไรกับสาวๆนั่นเองนะครับผมงั้นก็ขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมแล้วก็อธิบายระบบตัวเกมคร่าวๆให้ฟังแล้วกันว่าเป็นประมาณไหนแล้วกันนั่นเองนะฮะ พอมาถึงหน้า Start Game นะครับจะมีให้เลือกโหลดความยากมา สาม โหมดนั่นเองนะครับโหมดระดับ Easy นี้คือเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่เคยเล่นเล่นเกมแนวนี้นี่เองนะครับก็จะมีเวลาในการเล่นทั้งหมด สามสิบ วันนั่นเองนะครับส่วน Normal นั่นเองนะครับเป็นโหมดปกติสำหรับคนทั่วไปสำหรับใครที่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้วนั่นเองนะครับก็มีเวลาจำกัดที่ สิบห้า วัน แล้วก็โหมดระดับ Hard นั่นเองนะครับไม่ใช่ไม่เหมาะสำหรับผู้เล่นที่เริ่มเล่นสำหรับเริ่มเล่นครั้งแรกนั่นเองนะครับสำหรับคนที่แบบอยากท้าทายอะไรอย่างนี้เนาะก็มีเวลา สิบ วันนั่นเองครับซึ่งไม่แน่ใจระดับ Easy Normal Hard เนี่ยมีความแตกต่างกันมากแค่ไหนนั่นเองนะครับก็เห็นมีได้ได้แค่ระดับของวันที่ต่างกันเนาะอันนี้คือเล่นได้นานมากกว่านั่นเองถ้าเป็น Easy นั่นเองนะครับไม่แน่ใจว่าระดับความยากมันเกี่ยวยังไงเนาะนั่นเองนะครับก็ลองเอาไปเล่นดูด้วยกันเนาะแนะนำให้เป็น Easy ด้วยกันนะคะใครอยากเล่นตัวเกมนี้ยาวๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม พอเข้ามาถึงหน้าตัวเกมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ limit ของวันก็จะมีหมด สาม วันนี่เองนะสามสิบ วันเนาะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นด้านของเงินของเราที่มีอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับผมส่วนด้านขวานี้ก็จะเป็นด้านของสาวๆแต่ละคนนั่นเองนะที่เราสามารถเอาปฏิสัมพันธ์กันกับพวกนางได้นั่นเองนะครับผมสองสาวนี้เนาะซึ่งตัวที่สามนี่ผมยังไม่ปลดล็อกนั่นเองครับต้องเล่นเรื่องไปสักพักหนึ่งก่อนนั่นเองนะครับใครรู้ว่าสาวคนนี้เป็นยังไงรูปร่างหน้าตายังไงก็ลองเล่นดูเอาเองแล้วกันนั่นเองครับผม โอเคด้านต่อมาด้านซ้ายตรงนี้เนี่ยจะมีคำว่า pay date นั่นเองนะครับผม อันนี้คือเป็นการใช้เงินในการเปย์สาวๆนั่นเองนะครับผมก็จะมีเงินขึ้นด้านขวาล่างเนาะว่าใช้เงินเท่าไหร่ในการเปย์นั่นเองนะครับซึ่งสาวคนนี้ก็คือเรามีเปย์ได้แค่ตรงนี้ตรงเดียวนั่นเองนะเพราะว่าเรายังไม่ได้สร้างปฏิสัมพันธ์อะไรกับเธอมากนั่นเองนะครับผมโอเคส่วนการจะสร้างปฏิสัมพันธ์อะไรต่างๆกับเธอเนี่ยก็ให้มาดูที่ด้านขวาล่างตรงนี้นั่นเองนะครับผมเห็นไหมตรงนี้นั่นเองนะครับจะมีเขียนคำว่าเปย์ออกเดทนั่นเองนะครับผมอันนี้คือจะมีติ๊กถูกอยู่ อันแรกคือทำให้ถึงจุดสุดยอดหนึ่งครั้ง อันนี้คือผ่านแล้วนั่นเองครับ อันที่สองต่อมาคือ อันนี้คือที่สี่คือเหมือนเป็นการนวดหน้าอกของเธอให้ถึงเลเวลสี่นั่นเองนะครับผม ก็ดูจากด้านบนนี้กันนั่นเองนะครับว่าเราต้องเออพอเวลาเรามีอะไรกับเธอเนี่ยมันจะขึ้นบอกนั่นเองนะว่ามีค่าขาขาอะไรต่างๆมากมายเลยนั่นเองนะครับก็การเลื่อนหน้าอกก็เป็น breast อันนี้เนาะเห็นไหมอันนี้ไม่ได้เขียนว่า breast หน้าอกนี่นะครับอันนี้คือ breast หน้าอกเหมือนกันนั่นเองนะครับก็ต้องก็ต้องเป็น หลอดไฟทั้งหมด สี่ หลอดนั่นเองนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเองนะครับผมอันนี้คือติดแค่ดวงแรกก็คือยังไม่ผ่านนั่นเองนะครับต้องติดไปถึงดวงที่สี่ก่อนนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็จะผ่านของอันนี้ก็จะกลายไปได้หนึ่งดาวมานั่นเองนะครับผมก็เล่นไปยันให้ได้ประมาณสองดาวสามดาวนั่นเองนะครับก็เล่น quest นี้ผ่านแล้วกันนั่นเองนะครับใครไม่เก่งภาษาอังกฤษก็สามารถใช้แปลภาษาและคำอธิบายได้เนาะเป็นแอปแปลภาษาของมือถือนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมนี้เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับผม ส่วนต่อมาอันนี้ก็เป็นเรื่องของการ save เนาะกด save ได้นั่นเองนะครับว่าจะ save ตรงไหนนั่นเองนะครับผมแล้วก็โหลด save ส่วน shop ตรงนี้นะครับเป็นร้านค้านะอันนี้ต้องเซ็นเซอร์นิดนึงให้ดูไม่ได้นั่นเองนะครับเป็นพวกเปย์ด้านของเอ่อการเล่นการกระทำต่างๆนี่เองเสน่หาด้านของการมีเพศสัมอะไรอย่างนั้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ปลดล็อกเครื่องเล่นต่างๆอุปกรณ์การเล่นต่างๆอะไรอย่างนี้ก็ลองอ่านดูแล้วเอาเองแล้วกันนั่นเองนะครับผมให้ดูไม่ได้นะสำหรับร้านค้านั่นเองนะครับผมเป็นรูปที่ให้ดูไม่ได้นั่นเองเป็นรูปเลดนั่นเองนะครับผมตอน mission ตรงนี้นะครับเป็น quest นั่นเองนะครับก็เป็น quest ต่างๆที่เราสามารถทำได้นั่นเองนะครับถ้าเราทำ quest ต่างๆเนี่ยพอจนสำเร็จแล้วเนี่ยมันก็จะได้เงินมาด้วยนั่นเองนะครับอย่าง quest อันนี้นั่นเองนะครับเป็น quest ของทาชานั่นเองนะครับผมถ้าทำสำเร็จเนี่ยก็จะได้เงินประมาณหนึ่งล้านเลยนั่นเองนะครับหนึ่งล้านเลยนะทุกคนไม่ใช่น้อยนะของจาก quest นี้นั่นเองนะครับผม quest ก็คือเอ่อเลื่อนระดับชาชาแล้วก็โคมิให้กลายเป็นเดทเลเวลสามนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือได้หนึ่งล้านเลยนั่นเองครับเดทเลเวลสามก็คือต้องมีเอ่อประมาณ ดาวเนี่ยสามดาวได้เองนะครับต้องสำหรับสองคนนี้เลยนั่นเองนะครับผมถึงจะสามารถปลดล็อกได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะโอเคสุดต่อมากิฟอันนี้นี่เองนะครับเป็นการบอกไปทำงานข้างนอกนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ทำงานแล้วก็จะได้เงินมานั่นเองนะฮะ เห็นไหมอันนี้ก็ได้เงินมาแล้วนะครับประมาณหนึ่งแสนเลยเหรอหรือได้มา ห้าหมื่น ประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมก็คือได้เงินไวมากเลยนั่นเองนะครับตอนแรกเราก็สงสัยว่าทำงานยังไงนะถึงจะได้เงินมาเปย์สาวๆนั่นเองนะครับซึ่ง เออเราก็ต้องหางานมาทำนั่นเองหาเงินมาหาเลี้ยงปากท้องท้องในการกินนะครับซึ่งไม่ได้กินข้าวของอะไรทั่วไปเนาะกินสาวๆนี่แหละครับผมประมาณนั้นซึ่งนางฟ้าก็เลยให้เรามาทำงานตรงนี้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นส่วนกราฟิกเอ่อ config นี้ก็คือเป็นการ setting อะไรต่างๆเนาะเสียงเพลงอะไรต่างๆก็ปรับตรงหน้านี้ได้นั่นเองนะครับผมเอามารายละเอียดตัวเกมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนั่นเองส่วนด้านของฉาก H ต่างๆเนี่ยผมไม่อาจนำเสนอหรือก็ไม่อาจจะสอนได้นั่นเองนะครับทุกคนต้องไปลองเล่นเองนั่นเองนะครับการถอดเสื้อผ้าสาวๆหรือว่าการถอดกระดุมอะไรพวกเนี้ยหรือว่าการอะไรพวกนี้ต้องท่านผู้ชมต้องลองมาเล่นด้วยตัวเองนั่นเองนะครับเพราะตัวเกมมันจะด้านของฉาก H เนี่ยไม่ได้มาถึงก็มีแค่ฉาก H ให้กดที่คลิกเฉยๆแต่มันต้องมีการด้านของถอดเสื้อผ้าแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแล้วก็แต่ส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างอิสระเลยนี่เองนะครับสามารถทำอะไรต่างๆกับร่างกายของเธอได้ทุกอย่างเลยนี่เองครับถอดเสื้อผ้าทีละชิ้นถอดทีละกระดุมทีละกระดุมเอ่อจักจี้หัวจักจี้คออะไรอย่างนี้หรือว่าเล่นส่วนต่างๆของร่างกายก็ทำได้ทุกอย่างเลยนี่เองครับเป็นการจิ้มคลิกทุกอย่างเลยนี่เองครับตัวเกมก็มีเสียงภาคภาษาญี่ปุ่นด้วยนี่เองนะครับอย่างที่ให้ฟังไปข้างต้นเนาะนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับเกมนี้นี่เองนะครับนั่นเองนะครับผม ก็ใครลองเล่นตัวเกมนี้ก็ลองโหลดเล่นดูได้ด้วยกันนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเข้าประมาณนี้ด้วยกันเนาะผมไม่ได้จะอธิบายเร็วไปไหมหรืออาจจะพูดติดขัดไปบ้างก็ขออภัยด้วยกันนั่นเองครับขอทุกคนเข้าใจกันเนาะก็เป็นตัวเกมประมาณนี้คร่าวๆนั่นเองนะครับสำหรับใครที่จะปลดล็อกในเรื่องก็แค่ทำ quest ตรงดาวนี้ให้ครบนั่นเองนะครับถ้าปลดล็อกทุกสามดาวเสร็จแล้วเนี่ยเอ่อเลเวียตรงนี้น่าจะปลดล็อกมานั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะนั่นเองนะครับผมประมาณนี้และการสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับใครลองเล่นตัวเกมนี้โหลดที่ Twitter ไม่ก็ที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก นั่นเองนะครับผมโหลดที่ Discord หรือ Twitter ได้เลยขนาดไฟล์ตัวเกมนี้ที่ประมาณเกือบสองกิกนั่นเองนะครับเผื่อไว้เลยกันนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะโอเคสำหรับใครชอบดูเกมนี้ยังไงก็ฝากกดคนหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับวิดีโอหน้าเป็นต่อไปเราตามชม เลยตามชมได้เลยไว้เจอกันใหม่เกมหน้าส่วนวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วกันนะครับหวังทุกคนจะชอบสาวคนไหนกันสักคนแล้วกันนั่นเองนะฮะบ๊ายบายนะฮะ
僕มาอีกครั้งสู่อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป